สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้มาพบกับคุณครูสุภาพรบุญเผยค่ะ วันนี้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เรายังอยู่ในการทบทวนและเฉลยเนื้อหาของแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้เราจะเฉลยเรื่องอะไรไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาทบทวนและเฉลยเรื่องการดูแลวัฏจักรของสัตว์นะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ การดูแลวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ ก็ จะทำให้นักเรียนเป็นคนที่ ตระหนักถึงคุณค่าของชีวิตสัตว์นะคะ ไม่ให้สัตว์เนี่ย เปลี่ยนแปลงหรือถูกทำลายนะคะ โดยดูแลให้วัฏจักรชีวิตของสัตว์ดำเนินต่อไปนะคะ เช่นนะคะ ไม่จับสัตว์ในฤดูวางไข่ ไม่จับตัวอ่อนมาเป็นอาหารนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะ ก็คือดูแล ให้วัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ คงอยู่ต่อไปนะคะ ไม่ทำลาย ไม่ไปรบกวนนะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ ให้สัตว์เจริญเติบโตนะคะ ไปดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 15 นะคะ นักเรียนมีทั้งหมด 3 ข้อ นะคะ เขาให้ดูภาพแล้วตอบคำถามนะคะ นักเรียน มาดูแบบฝึกหัดข้อ 1 นะคะ เขาบอกว่าเหตุการณ์ในภาพ คือเหตุการณ์อะไรนะคะ เขาทำอะไรอยู่คะ เขาตัดไม้เนาะ เขาตัดไม้ก็คือเป็นภาพการตัดไม้นะคะ ทำลายป่า ข้อ 2 เขาถามว่าเหตุการณ์ในภาพจะส่งผลต่อชีวิตของสัตว์อย่างไร แน่นอนค่ะ การที่ คนเข้าไปตัดไม้ไปทำลายป่าก็คือไป ลุกล้ำนะคะ อาณาเขตของ สัตว์ป่านะคะ ก็คือไปทำลายบ้านของเขานั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นจะส่งผลอะไรเราไปตอบกันค่ะ ก็คือส่งผลให้วัฏจักรชีวิตของสัตว์เปลี่ยนแปลง เนื่องจากสัตว์ต่างๆ จะไม่มีแหล่งที่อยู่อาศัย ไม่มีแหล่งอาหาร ไม่มีแหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อนนะคะ ก็ไม่มีแหล่งหลบภัยด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นการทำลายสัตว์มากๆเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 นักเรียนมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างไรนะคะอันนี้ในเฉลยให้มา 3 ข้อนะคะ นักเรียนคนไหนที่ตอบไปแล้ว ไม่ต้องลบก็ได้นะคะ ไม่ต้องลบแก้ก็ได้นะคะ 1 รณรงค์เรื่องการอนุรักษ์ป่าไม้ 2 เขาบอกว่าหากพบเห็นการตัดไม้ทำลายป่าควรแจ้งให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทราบนะคะ 3 ไม่ทำลายวัฏจักรชีวิตของสัตว์ จนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้วัฏจักรชีวิตของสัตว์หมุนเวียนต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นแนวทางการเฉลยนะคะ ครูลืม ขึ้นสไลด์เฉลยแบบฝึกหัดนะคะ สำหรับ ใน คาบนี้นะคะ คุณครูก็มาเฉลยแบบฝึกหัด 1 เรื่องนะคะ ก็คือหน้าที่ 15 นะคะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ไว้เจอกันในคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ